สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับเบนอีกแล้วเพื่อนคุยสายฝอหนึ่งศูนย์หนึ่งเป็นไง หน้าไม่แต่งแต่ปากแดงนะเว้ย จะทาลิปมัน แล้วไม่เห็นว่ามันเป็นลิปมันเปลี่ยนสี เอ่อ มันมีหลายคอมเมนต์ที่ว่าถามว่า เอ่อ ไม่รู้ว่าแย่หรือแซวหรืออะไรก็แล้วแต่นะ ที่แบบอยากได้เมียฝรั่ง เอาจริงๆ ฉันจะบอกเทคนิคกล้องมันสั่น เพราะว่ารู้ไหมอยู่บนเตียง แล้วก็ขาตั้งกล้องมันสั่นๆ อ่า ฉันจะบอกวิธีการที่จีบสาวฝรั่งนะ เอาจริงง่ายกว่าหาผัวฝรั่งอีก จริง ผู้ชายที่อยากมีเมียฝรั่งนะ ง่ายกว่าหาผัวฝรั่งอีก แล้วก็มีเทคนิคง่ายๆ แค่ข้อเดียวเลย ง่ายมาก รับรองว่าถ้าทำตามนี้ จะหาชาติไหนได้หมดเลย เป็นสิ่งที่ต้องรู้ และไม่ต้องกังวลว่า โอ๊ย เล็กใหญ่ ยาวสั้น ไม่ต้องเลย ไม่ต้องเลย มันไม่ได้มีผลเลยจริงๆ ฉันจะเล่าให้เธอฟังว่าไม่มีผลเลยว่า การที่ฝรั่งมามีอะไรกับชายไทยแล้วรู้สึกยังไงอะไรเงี้ย เดี๋ยวฉันบอกหมด ไม่มีกัก งานนี้ไม่มีกัก บอกเลย ถึงฉันจะไม่ใช่สาวฝรั่ง แต่รับรองได้ ฉันใช้ชีวิตอยู่เมืองนอก ยี่สิบ ปี ฉันก็ต้องมีเพื่อน มีการพูดคุยเรื่องพวกนี้กันอยู่แล้ว และสาวๆ หรือตอนที่ฉันไปเรียน เชื่อไหม ผู้หญิงพวกนั้นหลายคนมากที่พยายามให้ฉันแนะนำผู้ชายไทยให้ แต่ทุกครั้งที่ฉันแนะนำไปไม่เกิดผล ขี้อาย ผู้ชายไทยขี้อายเกินไป ข้อเดียวที่ทำให้แกได้เมียก็คือความกล้า ฉันบอกเลย ความกล้า รู้ไหมว่า เอ่อ เอเชียน่ะเป็นอะไรที่ฝรั่งเขาต้องการเลย ไม่ว่าชาติไหน โดยเฉพาะผู้หญิงอเมริกัน ผู้หญิงอเมริกัน ฉันจะบอกความลับสุดยอดให้รู้ไหม ความมั่นใจ คนเราเวลาอยู่เมืองไทยอ่ะ เวลาแบบพูดถึงฝรั่งจะพูดในทางที่ดีจะสรรเสริญ แต่เวลาที่คุณไปอยู่ในโลกของเขาจริงๆ คุณจะรู้ว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่เป็นแบบนั้น เราจะมองฝรั่งถ้าเราอยู่ที่เมืองไทยเราจะเห็น โอ๊ย ฝรั่งเขามั่นใจ เขากล้าแสดงออก เขา แต่แกรู้ไหมจริงๆ จริงๆ เวลาแกอยู่ในโลกของเขา มันมีไม่กี่เปอร์เซ็นต์เลยที่มีความมั่นใจแบบนั้น ผู้หญิงส่วนใหญ่ ฉันบอกเลย เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขาดความมั่นใจในตัวเอง โอเค เขามีความเป็น professional เวลาเขาทำงาน แต่เรื่องความรัก เรื่องต่างๆ เรื่องหุ่น เรื่องหน้าตา ผู้หญิงที่นี่ขาดความมั่นใจเยอะมาก ฉันไม่รู้ว่าคนที่พวกแกไปเจอมาเป็นยังไง แต่จากที่ฉันใช้ชีวิต ยี่สิบ ปีที่นี่ ผู้หญิงส่วนใหญ่หรือคนที่ฉันพบเจอ เขาขาดความมั่นใจเยอะมาก ทั้งที่ผู้หญิงคนนั้นในสายตาฉันคือสวยมาก สวยมากๆ เป็นดาราได้เลยนะ เป็นดาราได้สบายมาก แต่เวลาเขาเจอคนอื่นก็บอกคนนั้นสวย คนนี้สวย ฉันฉันสวยแบบเขา ฉันจะอย่างนั้น ฉันจะอย่างนี้ ซึ่งในสายตาฉันคือเขาสวยมากอะ เหมือนเมื่อก่อนตอนมาอยู่อเมริกาใหม่ๆ คือแบบก็ยังเด็กเนาะ ยี่สิบต้นๆ มาเรียนยังเรียนอยู่ แกเชื่อไหมฉันไปกับพวกเด็กแฮงเอาท์พวกเด็กมหาลัยพวกเนี้ย คือแกเขาสวยมากในสายตาฉันไม่ว่าสายตาใครฉันมั่นใจได้ว่าเขาสวยมาก ถ้าเขากลับแบบเฮ้ยเบน you สวยมาก you ผิวสวย you หน้าสวย you อย่างนู้น you อย่างนี้เราคิดในใจ มันประชดกูปะวะคือคือเราก็แบบ มาจากเมืองไทยเรายังไม่รู้ความสวยตัวเองไงตอนนั้นน่ะนะนิดนึงนิดนึงเออถ่อมตนเออไม่ใช่หรอก แต่คือเขาสวยแล้วเขาขาดความมั่นใจเพราะฉะนั้นนะผู้ชายไทย จงมีความกล้าจงเข้าไปจีบ จุดด้อยของเขาจะกลายเป็นจุดเด่นของแกเพราะอะไรรู้ไหมแกดูดิเวลาฝรั่งอ่ะได้แฟนไทยได้สามีไทยอวดทั่วโลกแล้วแกเข้าไปดูในคอมเมนต์นี่หาที่ไหนหายังไงทำไมเริ่มต้นยังไงที่จะคุยกับผู้ชายไทยผู้ชายไทยขี้อายเพราะฉะนั้นถ้าอยากได้เมียฝรั่งอยากได้เมียชาวอเมริกันหรืออะไรก็ตาม จงมีความกล้าแกเข้าไปคุยเลยไม่ว่าแกไปเรียนต่อหรือแกเจอฝรั่งที่หาดหรืออะไร แต่ไม่ใช่เข้าไปคุยจนดูหื่นนะเอาแค่พอดี คุยแบบ แบบธรรมชาติ ชวนคุยแบบธรรมชาติทักทายหรือเจอบนรถไม่ต้องห่วงเรื่องภาษา ฝรั่งเขาไม่เคยดูถูกเลยว่าแกจะพูดผิดพูดถูกเขากลับมองว่าน่ารัก มีแต่คนไทยด้วยกันเองที่นั่งหัวเราะเวลาแกพูดผิดแกดูพวกยูทูบเบอร์ที่มาจากต่างชาติดิดูยูทูบเบอร์ที่เกาหลียูทูบเบอร์ที่อะไรก็ตาม อ่าที่มาพยายามพูดไทยอ่ะเป็นไง กลายเป็นอยู่ประเทศตัวเองไม่ดังมาอยู่ประเทศไทยดังเพราะอะไรคนไทยมองว่าน่ารักพูดไทยไม่ชัดอย่างน้อยเขาก็พยายามน่ารักเขาดังเขาได้แฟนคลับฐานคนไทยเยอะแยะเลย ฝรั่งก็เหมือนกันในสายตาฝรั่ง เขาจะมองว่าแกน่ารักแกพยายาม โอเคแรกๆอาจจะสื่อสารกันยากแต่แกเชื่อเหอะว่าถ้าแกพยายามเดี๋ยวนี้วิวัฒนาการสองพันยี่สิบห้าแล้วจ้ะที่รัก ภาษาแปลในมือถือก็ยังมี อะไรหลายอย่างช่วยฉันมันต่างกับสมัยฉันนะฉันบอกเลยสมัยฉันจีบฝรั่งเนี่ยฉันดิกชันนารีอย่างเดียวเลยจ้ะ ต้องเปิดสมุดจ้ะ เพราะฉะนั้นฉันบอกเลยสมัยนี้จีบกันง่ายมากมือถือเครื่องเดียวแล้วหาเมียฝรั่งง่ายกว่าหาผัวฝรั่งอีก แกเชื่อฉันแกดูโลกทุกวันนี้แม้แต่ซีรีส์จีนแม้แต่ดาราจีนแม้แต่ซีรีส์อะไรก็ตามเน้นดาราผู้ชาย ดาราผู้หญิงไม่เน้นมากเพราะอะไรตลาดผู้หญิงกำลังมาแรง แกผู้หญิงในสายเปย์เลยฉันจะบอกให้ แกอย่าว่าแต่ผู้หญิงหาผัวรวยเลยแกเป็นผู้ชายแกฉันไม่ได้หลอกให้แกไปหลอกพวกแม่ม่ายพวกสาวแก่แม่ม่ายนะ แต่แกเชื่อไหมทุกวันนี้แม้แต่ผู้ชายเขาก็ต้องการอนาคตก็ต้องการเดทผู้หญิงที่มีเงินเหมือนกัน มีฉันไม่ได้บอกว่าทุกคนแต่มีเข้าใจฉันไหม แล้วสาวอเมริกาเนี่ยแกรู้ไหมปีปีหนึ่งโดน scam จากไนจีเรียไนจีเรียน่ะตัว scam ตัวดีเลยแกรู้ไหมปีปีหนึ่งผู้หญิงที่อเมริกาโดนผู้ชายไนจีเรียหลอกเงินไปเท่าไหร่ ถ้าแกพอจะเข้าใจภาษาอังกฤษ ถ้าเธอพอพูดแกไม่เพราะอีกฉันกำลังคุยกับผู้ชาย ถ้าเธอ โอ๊ยแกแล้วกันเนาะเหมือนพูดกับเพื่อนง่ายดีโอ๊ยดิดจริตแล้วมันดัดจริตแล้วสมองมันไม่แล่น ถ้าแกพอจะเข้าภาษาภาษาอังกฤษนิดหน่อย แกไปดูด็อกเตอร์ฟิลรายการด็อกเตอร์ฟันยูทูบก็ได้แค่ short สิบแกรู้ไหมไปปีนึงอ่ะผู้หญิงอ่ะโดนหลอกไปกี่พันล้านเหรียญกับแกม scammer ผู้ชายหลอกให้ส่งเงินผู้ชายหลอกให้ทำวีซ่าผู้ชายสุดท้ายก็โดนหลอก เงินกระทรวงเกษียณหายหมด สายเปย์ตัวแท้ก็คือผู้หญิงนะอย่าคิดว่าผู้ชายด้วยโอ้ยไปเปย์ไปเที่ยวผู้หญิงไม่นะผู้หญิงหนักกว่าอีกแกดูปีนี้สิสองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้าบาร์โฮสงอกเป็นดอกเห็ดเลยผู้หญิงเนี่ยตัวร้ายกว่าผู้ชายนะผู้หญิงนี่หลอกง่าย <laughs> กำลังพูดถึงตัวเองพร้อมเปย์ค่ะหนูรักเขาค่ะหนูพร้อมเปย์ค่ะผู้ชายเรียกกิ้งเปรียวไปเลยค่ะผู้หญิงเนี่ยร้ายกว่าผู้ชายนะจริงฉันบอกเลยเพราะฉะนั้นนะเธอมีความกล้าเธอต้องจีบเขาก่อนเธอไม่ว่าฝรั่งหรือผู้หญิงชาติไหนถ้าเธอรอให้ผู้หญิงมาจีบเธอมันไม่เกิดขึ้นเธอต้องมีความกล้าเธอต้องไปจีบเขาก่อนใช้ความกล้าอย่างเดียวเลยโอเคถ้ามากังวลเรื่องเออผู้หญิงฝรั่งอ่ะเขาอยู่กับผู้ชายฝรั่งมันยงมันใหญ่และฉันน่ะไม่ใหญ่พอไม่ใช่ปัญหาฉันบอกเลยไม่ใช่ปัญหาบางคนต่อให้มีอ่า เอ็ม สิบหก ถ้ามึงยิงไม่เป็นมึงใช้ไม่เป็นมันไม่เกิดผลไม่เกิดผลมีปืนสั้นอันเดียวถ้ามึงยิงแล้วแม่นเกิดผลจ้ะที่รักมันไม่เกี่ยวจะใหญ่จะเล็กจะสั้นจะยาวนะจ๊ะที่รักอยู่ที่ใช้เป็นหรือเปล่าจ้ะใช้อาวุธเป็นหรือเปล่าจ้ะนะและที่สำคัญนะผู้หญิงฉันจะบอกเคล็ดลับของผู้หญิงทั่วโลกเลยเวลามันรักเวลามันหลงมันตาบอดแล้วอะบอกไว้เลยมันมันหมดมันมันหมดผู้หญิงนะฉันไม่รู้คนอื่นแต่ฉันนะถ้าใจมันไม่ไปขามันไม่อ้าน้ำมันไม่เดินแต่ถ้าใจมันไปโอ้ยมึงผู้ชายไม่ทันได้โดนตัวกูเลยแค่พูดคำหวานสองคำกูเสร็จแล้วกูเสร็จแล้วนี่คือผู้หญิงผู้ชายใช้เงินซื้อผู้หญิงเพื่อนอนกับผู้หญิงเพื่อตีกับผู้หญิงเพื่ออะไรกับผู้หญิงซี่กะหรี่ได้เสร็จแต่ผู้หญิงถ้าไม่มีความรู้สึกเริ่มด้วยมันไม่เกิดขึ้นไอ้ที่มึงไปตีกะหรี่แล้วมันอ้าอ้าอ้ามันทำเพื่ออาชีพมันทำเพื่อเงินถามมันจริงๆนี่ว่ามันเสร็จจริงๆหรือเปล่ามันการแสดงเพราะฉะนั้นนะผู้ชายไม่ต้องกลัวแค่มีความกล้าเรื่องผสมภาษาไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้นแกรู้ไหมว่าแม้แต่แกเจอผู้หญิงที่แกคิดว่าสวยเหมือนนางฟ้านางสวรรค์อะบางคนขาดความมั่นใจนะแกสังเกตดิมีผู้หญิงสวยๆหลายคนที่ได้ผัวขี้เหร่ได้แฟนขี้เหร่เพราะผู้หญิงพวกนี้แกจะดูแบบเทิดทูนเขาหรือว่าอ่าอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาขาดความมั่นใจนะเหมือนฉันเนี่ยฉันเคยเจอผู้ชายคนหนึ่งแบบหล่อหล่อเทวดาเลยแล้วฉันก็แบบอืมผู้หญิงชอบเขาเยอะอะไรเงี้ยไม่กล้าคุยแต่แกเชื่อไหมพอฉันได้คบจริงๆได้รู้จักจริงๆอะ เป็นอะไรที่แบบผิดคาด เขาไม่มีความมั่นใจเลย ไม่มีความมั่นใจและไม่รู้ด้วยว่าตัวเองหล่อ คือใช้ความหล่อไม่เป็น และฉันก็มีเพื่อนที่แบบเป็นถึงขนาดดาวมหาลัยที่แบบ ไม่รู้ว่าตัวเองสวยอะใช้ความสวยไม่เป็นเลยอะแบบ ไม่มั่นใจจะทำอะไรก็ไม่มั่นใจขนาดผู้ชายมองก็แบบ จะทำตัวไม่ถูกเลย ถ้ามีผู้ชายมองคือไม่รู้ว่าตัวเองสวยอะฉันเคยไป ไปไปในผับกับเพื่อนคนหนึ่ง เอาเป็นว่าฉันเองฉันก็เคยเป็นมาก่อนเอานี้ดีกว่าอ่าฉันก็สวยอยู่นะแกระดับดาวผับมานะ เออ ไปกับเพื่อนแล้วแบบผู้ชายรุมจีบนางนางก็แบบทำไมอ่ะ ผู้ชายเมาเหรออะไรอย่างเงี้ย คือแบบไม่มีความมั่นใจ โอเค ย้อนกลับมาที่ฉันอีกอ่าฉันก็ระดับนะ เออ สมัยก่อนอย่างเงี้ย มาแรกๆด้วยความที่ว่าฉันอยู่เมืองไทย ฉันอยู่เมืองไทยอ่ะ มันก็ไม่ได้แบบ สวยถูกไหมเออ ยอมรับก็ได้วะ เออ มันก็ไม่ได้สวย ไม่ได้สวยใน standard คนไทย แต่พอมาอยู่ที่นี่ตัวเล็กๆ ผอมๆ เนี่ย แล้วแต่งหน้าอะไรเงี้ย เวลาไปเที่ยวผับกับเพื่อนก็จะแบบมีผู้ชายมองเยอะอะไรเงี้ย ซึ่งตัวเราเองเราก็ยังไม่ชินกับวัฒนธรรมหรือการกระทำที่นี่เราก็ยังมองว่า มันแปลกนู่นนี่นั่น เวลาผู้ชายมาจีบอ่ะ ฉันก็คุยไปทั่วหมดแล้วจนมีฝรั่ง มีเพื่อนที่มหาลัยอ่ะ เพื่อนเพื่อนเพื่อนฝรั่งมาบอกว่าเบน you ใช้ความสวยไม่เป็นเลยอ่ะ แบบ you ไม่เลือกเลยคุยกับใครคุยหมดเลยอะไรเงี้ย บางทีเราอาจจะ friendly ไป แต่ไม่ได้แบบตั้งใจจะคบแบบเป็นแฟนนู่นนี่นั่นเข้าใจไหม เพราะฉะนั้นชายไทยถ้าเธออยากมีแฟนฝรั่ง ใช้จุดตรงเนี้ย จุดความไม่มั่นใจผู้หญิงความไม่รู้ตัวตนว่าเขาสวย เจาะเข้าไป จริงนี่เป็นความลับสวรรค์เลยที่ฉันมาบอกแก เจาะเข้าไป ผู้หญิงอเมริกาอีกเยอะที่ขาดความมั่นใจ เพราะฉันไม่ต้องกังวลเรื่องอื่น ไม่ต้องกังวลเรื่องอื่นเลย ฉันบอกเลยไม่ต้องกังวลเลย เพราะผู้หญิงอะส่วนมากใช้ความรู้สึกนำหน้า แกดูดิ พวกผู้หญิงที่โดนไนจีเรียหลอก แทบจะไม่เคยนอนกับเขาเลย ไม่เคยตัวจริงเลย ไม่เคยเจอตัวจริงเลย แต่ส่งเงินไปสร้างบ้าน ส่งเงินไปช่วยเหลือ ส่งเงินไปทำวีซ่าให้มาอเมริกา น่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเล็กยาวใหญ่สั้นไม่ต้องกลัว ผู้หญิงพวกนี้โดนหลอกทั้งที่ไม่เคยเจอหน้า วิดีโอคอลกับ เอ ไอ หรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่เปอร์เซ็นต์ของผู้หญิงที่โดนหลอกปีที่แล้วไม่รู้กี่พันล้านเหรียญจ้ะที่รัก ฉันไม่ได้บอกให้แกจีบเพื่อไปหลอกเขานะ ไม่ได้แนะแนวทางนะ ฉันแนะนำสำหรับคนที่อยากได้เมีย หรืออยากได้เมียสร้างครอบครัวสร้างอนาคต หรืออยากจะอยู่เมืองนอก ใช้ชีวิตมาอยู่ที่นี่ เพราะถ้าเธอเป็นผู้ชายวัยกลางคน สามสี่สิบ ห้าสิบ ขึ้นไปแล้ว แต่งมาอยู่ที่นี่ผู้หญิงพวกนั้นน่ะจะให้ย้ายประเทศ ก็ยากนิดนึง เหมือนเขามีบ้านมีอนาคตมีทุกอย่างแล้ว แต่ถ้าพวกที่ไม่มีอะไรมึงจะเดทไปทำไมอีกอ่ะจริงๆ ฉันก็ไม่ได้สอนทั้งผู้หญิงผู้ชายว่าถ้าจะเดทไปแล้วลำบาก เอาปัญหามาเพิ่มในชีวิตก็อย่าเอาเลยดีกว่า นะ เพราะฉะนั้นใช้ความกล้าจากที่รัก แล้วเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ คลิปนี้ขอลัดคิวให้หนุ่มๆก่อน ถึงแม้ ในนี้จะมีหนุ่มๆแฝงอยู่สัก สองสาม คน แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้ะสาว เดี๋ยวฉันมาเล่าเรื่องตลกให้ฟัง